สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุภูทุกคนครับผม สวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลินครับพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดมาไล่นะครับเนาะมาลัยนะครับเนาะ รอบที่ 16นะครับเนาะมาลัยรอบที่ 16มาเบิ่งมาลัยพี่หมีครับผม มาลัยพี่หมีนันทิดาครับ มาลัยศิลปินใหม่ หรือว่ามาลัยของ มีมี่นะครับเนาะมีมี่แสงทองฟินแลนด์ครับพี่น้อง TFC ตั้งให้แล้วครับผมมีมี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งว่ามาไล่พี่หมีสิไลายสับไรพี่น้องไปพี่น้องนะด้านล่างครับผม นี่ครับมาไล่พี่หมีนันทิดาครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งไปเรื่อยนะครับเพชรคลิปเรียวๆยาวๆไปเลยครับผมนี่รอบ เฮ็ดทีละคลิปทีละคลิปคลิปนี้คือมาลัยของพี่หมีนันทิดาครับพี่น้องนี่ครับ เบิ่งไปกันครับรุ่นเป็นต้องการว่าสิไลายซ้ำไหนแต่ว่า ผมจะบ่แจ้งยอดกันนะครับ เด้อว่าสิไลฟ์ซ้ำใดครับให้เบิ่งไปเรื่อยให้พี่น้องรุ่นเอาเองเด้อพี่น้องเด้อว่าไลฟ์ซ้ำใดครับผม ครับ ครับผม พี่น้องรุ่นซอยกันนะพี่น้องเด้อ ครับ แล้วผมจะไม่แจ้งยอดเงินนะพี่น้องเนาะครับ ครับเงินไปเลยครับพี่น้องนี่ เป็นกำลังแรงใจให้เลยครับเด้อกำลังใจให้สร้างหน่อยเนี่ย เฮ็ดไว้มันย่ำมื้อแลงครับผมเพราะว่า ย่ำมื้อเช้ามันสิได้เฮ็ดหันให้นี่ซอยเพิ่นนะครับเนาะ ที่ไปขับไปบ้านพักเฮ็ดหันให้ซอยกันก็เลยถือโอกาสย่ำมื้อแลงมาเฮ็ดมาไล่ครับผม ครับมาเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งนำกัน มาเป็น กำลังแรงใจให้สร้างหน่อยครับผม กำลังแรงใจนะครับเนาะ ไปเฮ็ดแบบเก่าเหรอครับพี่น้องมาไล่เอาเป็นแบบเดิม มาลัยพี่หมีครับตัวนี้ คลิปนี้คือมาลัยของพี่หมี ผมจะเฮ็ดแบบว่าเป็นคลิป ของพี่หนิงกับมาลัยของพี่หนิงต่างหากพี่น้องรอบเบิ่งคลิปของพี่หนิงต่างหากนะครับเนาะ แล้วก็จะมีคลิปมาลัยรวมพี่น้อง ครับเฮ็ดดูคนเดียวครับผมเดี๋ยวอัน นี่มีอันเพิ่นไปเฮ็ดซอยครับจังหน่อย เฮ็ดดูคนเดียว มาลัยรอบนี้เยอะมากครับผมมาลัยรอบนี้ของพี่หมีนันทิดา ดีใจน้ำเพลินครับผมดีใจกับพี่หมีนันทิดานะครับ เด้อที่ได้มาไล่หลายๆ ครับ ก็ขอบคุณ FC ของแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะที่ มอบมาลัยให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกๆคนนะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณมาไล่จากสร้างน้อย มาไล่ที่สร้างในเฮ็ดนะครับก็ขอบคุณ FC ที่มอบให้พี่หมีนะครับเด้อคลิปนี้ครับผมขอบคุณหลายๆขอบคุณแทนพี่หมีนะครับเนาะ ที่เขามาเบิ่งคลิปนะครับเนาะที่ FC ที่โอนมาให้พี่หมีในเบิ่งคลิปสร้างน้อยแต่ขอขอบคุณแทนพี่หมีนันทิดาด้วยนะครับเด้อเพราะว่าหนึ่งส่วนน้อยมีส่วน เป็นเฮ็ดซอยกันครับพี่น้องมีส่วนเฮ็ดนะครับเนาะเฮ็ดให้เพิ่น FC เพิ่นส่งมาให้ให้เฮ็ดให้จังซี่นะพี่น้องก็ดีใจนำเพิ่นนะพี่น้องเนาะ บ่เมื่อยนะพี่น้องตอนนี้เฮ็ดบ่เมื่อยเพราะว่า FC ให้กำลังใจมาก็คือนี่แหละกำลังใจที่ให้มาลัยของศิลปินครับผมช่างน้อยก็ช่วยทำครับผมก็ดีใจครับพี่น้องดีใจ ที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับเนาะ คือได้ช่วยทำอะไรให้ศิลปินก็ดีใจครับพี่น้อง โอเคนะครับเนาะประมาณนี้พี่น้องเขาก็สินับเช็คเงินนำครับผม ท่านบ่เช็คสิบ่ครบเพราะว่ามันหลายครับผมเขาต้องเช็คเงินออกมาเป๊ะๆมีรายชื่อด้วยครับผมนี่ครับผมมีรายชื่อมานะครับ ที่เขียนชื่อไว้ว่าผู้ใดให้แน่เท่าใดเท่าใดครับผมเฮ็ดได้เขาก็เอาปากกาขีดไว้ขีดไว้นะครับเนาะจะมาลืมพี่น้อง ครับสอนหน้ากระดาษพี่น้องสอนหน้ากระดาษ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม เรื่อยๆเฮ็ดตอนกลางคืนครับผมเพราะว่ายังเป็นเพราะว่าไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานที่นี่ในบ้านพักนะครับซอยกัน เฮ็ดงานที่นี่ซอยกัน ครับผมพอดีแล้ว FC มันเป็นกำลังใจให้สร้างใหม่พาเพื่อนครับผม ช่วยกัน เดี๋ยวกัน ก็ทำอีกครับผม พี่น้องเห็นปะ มาลัยรอบนี้สุดยอดครับผมมาลัยรอบนี้อีดีสุดยอดอีดีครับผม มาลัยรอบที่16นี่หลายๆครับพี่น้องมาลัยรอบนี้ ได้เยอะมากของพี่หนิงก็ได้เยอะครับผมของพี่หนิงทินกร รอดูคลิปต่อไปพี่น้องมีคลิปของพี่หนิงหรือว่าสิ เบิ่งคลิปมาไล่ร่วมพี่น้องมีมาไล่ร่วมพร้อมกับที่ว่ามีมาไล่ผู้ใดแน่ที่พี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปให้ FC เบิ่งหลากหลายพี่น้อง ที่บ่ซ้ำกันครับผมเบิ่งหลากหลาย ขอบคุณ FC นะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่ง คลิปนี้ ขอบคุณ FC ที่ซอยเป็นกำลังใจให้สร้างหน่อยมาตลอดจนถึงตอนนี้ 12,000 กว่า sub แล้วครับพี่น้องจะ 13,000 แล้วครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผม ที่กำลังแรงใจให้กันมาตลอดตั้งแต่0 sub 0 subscribe จนถึง 12,000 จะ 3,000 ครับตอนเนี้ยครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้สร้างหน่อยมาตลอด FC กำลัง FC เสียกำลังใจว่าสร้างน้อยค่อยๆทำไปเด้อเพิ่นว่าแล้วก็มีคนติดตามหลายขึ้นเพิ่นว่า ตอนนี้ก็ได้หลายพันแล้วไอ้ฮอดมือในเร็วเพิ่นว่าก็ได้ 10,000 sub นะครับพี่น้องก็มาตอนนี้ก็ไหลมา 12,000 แล้วนะครับขอบคุณอีกครั้งครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณจากใจครับพี่น้อง ขอบคุณจากใจ ดีใจแห้งพี่น้อง FC ให้กันต้อนรับสร้างน้อยพาเพลินครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ้งคลิปที่ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ครับผมที่ซอยกดติดตามกด Subscribe ให้สร้างน้อยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างครับผม สร้างน้อยขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ นะครับพี่น้องครับมาเบิ้งคลิปเป็นเสียงน้อง คลิปไปนั่มเบาโน่หัวมันกันไปนั่มครับพี่น้อง มาลัยเยอะมากครับผมแต่ทางหน้าที่ถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตให้เบิ้งนะพี่น้องเด้อ ถ่ายเป็นช็อตช็อตเบิ้งเพราะว่าทางไทยไปมันสีหญ้าโพดพี่น้องถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตไป เป็นอีกหนึ่งพวงครับผม แล้วก็มาประกบกันทีนี้ เด้ง เด้งให้มันแบบว่าพอดีพอดีครับผมให้มันงามๆครับผม มาลายของพี่หมีนันทิดาล้วนๆเลยครับผมคลิปนี้ของพี่นิ้งของพี่หมีนันทิดาทั้งหมดเลยพี่น้อง พี่หมีนันทิดาทั้งหมดเลยคลิปนี้ ครับ เสร็จแล้วหนึ่งพวงครับพี่น้องห้ามบอกพี่น้อง โอ้ยสะดาบน้ำอยู่พี่น้องนี่ น้ำสะดาบอยู่ จะมาอะไรแหละจะเสียครับผม ทำอะไรเสร็จก็อาบน้ำล้างมือล้างยางครับพี่น้องมัน พอทำเสร็จอีกพวกนั้นเราก็มาติ๊กไว้ครับผมขีดถูกไว้ขีดถูกไว้ครับพี่น้อง จะมาลืมเพราะว่าเดี๋ยวเงินคนขาดนะครับเนาะ นี่ของอาจารย์ต๊อดให้แล้วเราก็เขียนไว้ถ้าทำแล้ว อาจารย์ต๊อดก็ได้ครับผมมาไล่หลายครับอาจารย์ต๊อดก็ได้ ให้แล้ว โอเค อาจารย์ต๊อดให้เพื่อนเงินสดพี่น้องผมไปมอบเพื่อนแล้วนะครับเนาะ FC มันฝากมาให้ อาจารย์ต๊อดแทรกหวาน 3 4 5 6ครับพี่น้อง ให้เห็นเดี๋ยวเขาก็มาเขียนชื่อครับผมนี่เขียนชื่อครับผม เขียนชื่อตามได้ชื่อที่ติ๊กไว้ครับผมนี่ครับ ผมเขียนชื่อเสร็จก็ เราก็มาเช็ค ว่าถูกต้องบ่นะครับเนาะ มาเช็คว่าถูกไหมอันนี้ พวง ของพี่มีหมดเลยนะพี่น้องของพี่มีหมดเลย ของนันทิดาหมดเลยครับผม ครับพี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้อันซ้อนทุกคนพี่น้องเนาะ มาลัยรอบนี้เยอะมากนะครับผมครับผมสร้างหน่อยที่บอกยอดพี่น้องเดี๋ยวให้ FC เบิ่งเองนะครับเนาะก้าวเองพี่น้องรุ่นน้ำกัดครับผม นี่พี่น้อง มาลัยที่ทำนี้ของพี่หมีนันทิดาทั้งหมดนะครับผมไม่มีของคนอื่นเลย นี่ครับผม นันทิดาหมดเลย เดี๋ยวเขากับเช็คบนพี่น้องว่าครบบอนะครับผม ครับ ประมาณนี้พี่น้อง ตักเก็บไปหอยไว้นะครับผม ครับพี่น้อง ของพี่หมีนันทิดาหมดเลยครับพี่น้องโอ้ตามซ่อนทุกคนนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง กะคลิปนี้กะสิสร้างน้อยกะสิขอ จบคลิปไว้สั้นเท่ากันนะครับเนาะ กะพบกันคลิปหน้าพี่น้อง กับสุดท้ายนี้สร้างน้อยก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณานะครับเนาะ สุดท้ายนี้สร้างน้อยกะสิขออนุญาต FC ไปอาบน้ำกันพี่น้องวันนี้เห็นมาได้แล้วนะครับเนาะ ขออนุญาต FC ไปอาบน้ำขอบคุณหลายๆครับเด้อที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ช่อง ช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับโชคดีไม่ใช่พี่น้องเก็บมาได้เป็นกันครับผมนี่ครับหลายครับพี่น้องผมรักคุณ หลายหลายเลยครับพี่น้อง